เจ้าของดีเยี่ยมว่ะ ไม่รู้ตัว ไม่ยังไม่ฉีด ไม่ฉีดมาเยอะ
ស្រីស្រីរំចលបោសរងវាងខ្លាំងពេកជ្រូបាច់ខោ
งูฮ่างูฮ่าคืองู งูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยหาย ไม่จะตาย โอเคใครตาย ไม่
กลัวจังเลยครับ
จะหมัดจะมวยจะควยก็เรื่องของมึงเควิน
มันแล้วก็เลยหมดโอ้ อามีตาพูด เขาหลุดใครไม่หน่อย ขอเข้า เอ บี ซี หน่อย เฮ้ยเราขอดูก่อนมีซื้ออะไรหรือเปล่า โอ้ กระจุก ขาดอะไรอ่ะ แล้วจะซื้ออะไรอ่ะ เนี่ยอะ เอออะอะอะโอ เอเอ เก็บตังค์ไว้เฉยๆ คุณคุณไอ้ตรงนั้นยำคันคนไทยครั้งที่แล้วมาก อืมพอ เลยอ่ะมันรำคาญใครหรอ เดี๋ยว เชียนคนหนึ่งมาก่อน ปีใครอยากให้เชียนมาออกสาย กองเขาเก่งไม่ได้เลยไม่รู้ เจอหมดทั้งหมดแล้วนะ ลืมบอกไปเชีย ใครที่เจอตัวนี้ก็คือโคตรดวงดี ไม่เคยเจอนั่นเนี่ยเมื่อวานเจอไป ไม่เคยเจอแบบตู้โหดอย่างนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่เจอได้เจอสะกดกัน วัดอีอัดอีหาเฮหะเฮ เข้ากลุ่ม เอ บี ซี สุดงาม แฮ่ เอ บี ซี เอ บี บี เสยต้องกลายเป็น เอ บี ซี โอ้ เอ บี บี เอ้ย เอ บี ซี ขอปรับก่อน เอ้ยเอ้ยอย่าบังคอย